สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับรายการใช่ค่ะ เราหายกันไปนานไหมนานปะเอฟนานเลย
เดือนนั่นเลย
นานเลยก็ด้วยโควิดไงโควิดทำชีดอกจะบอกว่าใช่ค่ะตอนนี้ไม่เหมือนใช่ค่ะอื่นแล้วใช่ค่ะฉันขายบ้านฉันขายรถฉันขายสิ่งของที่ฉันมีทุกอย่างแต่ก็ไม่ใช่ประเด็นวันนี้นะคะสสเอมิกานะคะวันนี้จะลงพื้นที่จะไปดูแบบร้านค้าร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างเงี้ยที่เราอยู่แถวเนี้ยมา 2-3 ปีใช่ไหมเราก็ไม่เคยรีวิวเลยจะพาไปสัก3ร้านที่เราเข้าบ่อยไปดูกันว่าสถานการณ์ของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างไปกันที่ตลาดสอดีกว่าเนาะตลาดสอก็ใกล้เพราะแถวบ้านเนี่ยคนเยอะไปตลาดสอเลยค่ะพูดอีกแล้วไปตลาดสอไปตลาดสอกล้องสวยปะ
ดี
ไอ้นี่ไง iPhone 13 ก็ขายทุกอย่างแหละซื้อ
อืมก็เขาไม่รู้หรอก
iPhone 13ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ขนมบ้านยายไหมครับ
ขนมบ้านยายใหม่ขายอะไรบ้างคะ
ขายเค้กเบเกอรี่ทั้งหมดอะ
อ๋ออันนี้คือทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ทำเองทุกอย่างครับ เป็น homemade ครับ
อ๋อพี่หนูถามหน่อยค่ะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะโควิดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่ช่วงจังหวะ
อย่างช่วงโควิดเราก็ปิดยาวเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ตลาดสดจะไม่ได้ปิดนะครับ ส่วนใหญ่ที่ปิดก็เป็นห้าง
อ๋อ มีขาดทุนมีอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะพี่
มีแต่รายได้ลดลง
รายได้ลดลงไม่ถึงกับขาดทุนแต่ก็ไม่ดีเท่าที่ควรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ควรจะดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคค่ะสู้ๆนะคะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเดี๋ยวรอวัคซีนเดี๋ยวหนูซื้อมาแจก
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
นี่นะคะ
ซื้อมาแจกเอาโมเดอร์นานะ
<laughs> นี่นะคะขนมบ้านยายใหม่นะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ขายอะไรคะ
ขายผลไม้ค่ะ
นี่นะคะผลไม้อยู่ที่ตลาดอะไรลูก
ตลาดสองรุ่งเรืองค่ะ
ตลาดสอดรุ่งเรืองช่วงนี้เป็นไงขายดีไหม
ก็เป็นบางวันค่ะพี่
เป็นบางวันอย่างช่วงโควิดเราเจออะไรหนักๆมั่งลูก
ก็คนไม่ค่อยกล้าออกจากบ้านพี่อาทิตย์หนึ่งก็ออกทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มีขาดทุนมีอะไรอย่างงี้มั่งไหม
มีค่ะ
มีแต่ผลไม้ก็ยังพอเก็บได้แต่ถ้าช่วงไม่ใช่โควิดเราขายดีกว่านี้ไหมลูก
ใช่ค่ะ ดีกว่านี้เยอะเลยค่ะ
ดีกว่านี้เยอะเลยเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาอุดหนุนน้องได้นะคะที่ตลาดสอนะคะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยาคูจ้ะ
อันนี้อยากรู้อะไรถามสาวยาคูใช่ไหมคะ
อ๋ออยากรู้เรื่องยาคูถามสาวยาคูค่ะ
ขายดีไหมแม่ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
พอได้อยู่ค่ะได้ค่ะ
ได้อยู่ช่วงโควิดเราเจอปัญหาอะไรบ้างคะแม่
ก็อย่างว่าเนาะปัญหามันก็หลายอย่างไม่ป้องกันเจลแอลกอฮอล์อะไรก็ต้องช่วยกัน
ค่ะมีท้อบ้างไหมคะช่วงนี้
ก็ขายพอได้อยู่นะก็คือ
เนาะก็ยังพอได้อยู่แต่ก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรใช่ไหมคะหนูขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่นะคะอยากรู้อะไรคะ
อยากรู้เรื่องยาคูถามสาวยาคูสิคะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ฮะ
หนูขอถามหน่อยว่าช่วงนี้เป็นไงบ้างค้าขาย
ก็เงียบๆอะเนาะครับเรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่า
ระหว่างโควิดที่ผ่านมาเนี้ยที่มีผลกระทบเยอะไหม
โอ้มีผลกระทบเยอะครับเพราะว่าขายไม่ดีเหมือนเดิมแล้วก็ยอดขายครับ ตกไปเยอะมากเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยคนก็ไม่ออกมาจากบ้านกันเยอะขึ้นก็ทำให้แบบว่าต้องไปทำเรื่องการตลาดเกี่ยวกับ Delivery แต่ว่าบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดี มันแน่นอนอยู่แล้วว่ายอดตกกว่าเมื่อก่อนนะครับ
อันนี้พี่ขายที่นี่ที่เดียวปะคะ
จริงๆมี3ที่ครับแล้วกำลังจะเปิดสาขาที่4เร็วๆนี้ครับแต่ก็คือทุกสาขาก็คือยอดตกหมดฝากให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้านะครับทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่ล้มเลิกเจอพิษเศรษฐกิจโควิดนี้ไปแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่ตกงานจากงานประจำแล้วมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าใหม่นะครับก็ขอให้สู้ๆครับแล้วก็ฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
ก็ สู้ๆค่ะ
สู้ไปด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะเราก็ลำบากกันหมดแล้วเนาะ
เป็นยังไงเธอเอาจริงๆเข้าใจเห็นอยู่ใช่ไหมว่ามันเป็นรอยยิ้มที่แบบก็คงมีความสุขแต่ก็เป็นมีความสุขแบบไม่สุดอะเข้าใจ feel นี้ป่ะจะบอกว่าตอนนี้สถานการณ์มันก็ย่ำแย่นะหลายๆคนนะเขาอาจจะบอกว่าไม่ได้ขาดทุนซะทีเดียวถูกป่ะเพราะว่าตลาดบางตลาดเนี่ยเขาให้ขายตลอดแต่อย่าลืมว่าคนก็เริ่มกลัวการเข้าถึงอะมันก็น้อยลงบางคนก็แบบเลือกที่จะเป็นออนไลน์มากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องออนไลน์เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ของเขาเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ขาดทุนจำร้านนั้นได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้ขาดทุนแต่รายได้ลดลงไม่ได้เท่าเดิมแต่จะบอกว่ามีตัวช่วยดีๆเดี๋ยวขอพูดของเรื่องตัวเองก่อนได้ไหมก่อนไปตัวช่วยดีอะนี่เป็นแม่ค้าออนไลน์มึงคนก็ไม่กล้าที่จะใช้เงินเข้าใจปะแล้วเราก็ต้องแบบค่อนข้างที่จะแบบต้องเจียดหลายๆอย่างอะความฟุ้งเฟ้อของเราเราก็ต้องขายออกขายออกแต่สำหรับคนที่มีรถ
อุ้ยเหมือนจะพูดอะไรเนี่ย
<laughs> มึงจะบอกว่าตอนนี้นะคะ TTB Drive รถแลกเงินจ้ะถ้าเรามีรถเราเอารถเข้าแล้วเราก็จะได้เงินก้อนมาเอามาประทังชีวิตหรือเอามาทำธุรกิจของเราก็ได้จะบอกว่าใครที่ไม่สะดวกใช่ไหมไม่มีเวลาไปทำไงดีอ่ะแล้วหนูจะทำไงอ่ะพี่เขามารับถึงหน้าบ้านเลยค่ะเลิศมากเขามาถึงหน้าบ้านเลยมึงจะบอกว่าไม่ได้ยากเลยเขาบอกว่ารู้ผลเบื้องต้นภายใน30นาทีเมื่อเอกสารมึงครบนะจ๊ะสมัครง่ายมีผู้เชี่ยวชาญทั่วไทยเลยมึงจะอยู่ตรงไหนเขาก็ไปช่วยมึงให้เต็มที่เลยจะบอกว่าสินเชื่อรถแลกเงิน TTB Drive เนี่ยนะคะมีบริการครอบคลุมรถแลกเงินรถแลกเงินรีไฟแนนซ์รถผ่อนอยู่มึงก็กู้ได้รถแลกเงินเคลียร์หนี้เคลียร์หนี้แล้วก็มีเงินเหลือใช้อีกสนใจสมัครผ่านออนไลน์ได้เลยที่เว็บ TTB หรือ Facebook TTB Drive หรือโทรไปสอบถามเอาที่1428เอาเป็นว่ากูขอให้กำลังใจทุกคนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้พวกมึงก็ต้องสู้กันต่อไปเข้าใจปะใครมันก็ท้อหมดเอาเป็นว่าวันนี้เราหลับไปตื่นมาแล้วเราก็เริ่มใหม่แต่สำหรับใครที่กำลังแบบฉันหมดหนทางแล้วฉันไม่เหลือของไม่เหลืออะไรแล้วเงี้ยสินเชื่อรถแลกเงินช่วยได้ฝากย้ำอีกหนึ่งครั้ง TTB Drive นะคะใครสนใจเข้าไปสอบถามข้อมูลหรือโทรไปที่1428ได้เลยสำหรับเอ็มก็ต้องการให้กำลังใจทุกคนเราก็เดือดร้อนเธอก็เดือดร้อนเรามาช่วยกันพรุ่งนี้มันต้องดีกว่าสำหรับวันนี้รายการใช่ค่ะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้วางกันจบสดนะเลิศมากเลยนะคะฝากเข้าไปสินเชื่อรถแลกเงิน TTB Drive ค่ะ